ทำไม
ดีแล้ว
ผมไม่ด้วยไง
พามาชมอู่ต่อรถครับ ฟังเสียงสักหน่อย โบคู่ อยู่กับอู่ช่างอาร์ตครับ เดี๋ยวพาไปพาไปชม ส่งบุรีรัมย์ครับ ส่งสตึก
ยกหน้ายกอะไรได้นะ เพชรมันเจียวไอ้หนู
ใส่ไว้ก่อน
ช่างกำลังไล่ระบบครับ เครื่องยนต์ยันมาสามสูบครับ
ออกกล้องด้วย นี่แน่นอนนี่น่าดูเลย
ช่างอาร์ต
น้อยเกิน ได้แล้ว
กำลังว้าวุ่นเลย คันนี้เป็นสามระบบนะครับ เดี๋ยวเราชมคันนี้ ปั๊มเบอร์ยี่สิบ ตัวนั้นจะเป็นปั๊มแฝด ให้ดูงานครับ โครงถักเป็นตัว เค มาถึงอู่เลยครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ นี่ดูกระบอกยก เก่านอกเช็ค ตัวใหญ่เลยนะ สี่แกนครับ ใช่ไหม เนี่ย เลสสแตนเลสทั้งคัน นี่ คันนี้เดินระบบ แล้วก็เสร็จแล้วครับ สามระบบฉีดหว่านตัดตัดใบข้าว ตัดยอดหญ้า ตัวนี้เป็นมิเนียม
ไปข้างดีกว่าไหม
อันนี้อันนี้ยกได้ได้ไหมช่าง
ได้ครับ ยกไฮดรอลิกครับ
ยัง
อ๋อ
ยังไม่ได้ต่อสาย นี่อยู่อยู่อยู่นี่
อ๋อนี่ตัว
เออยังยังยัง
ไอตัวนี้ตัวยก
ใช่ ยังไม่ได้เชื่อม
อืม
พี่อาร์ตไปข้างดีกว่าวะ
ฮะ
ไปข้างดีกว่าวะ
ขึ้นกลางไปเลยได้ป่ะอ่ะ
เนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะดีกว่า
เนี่ยกระบอกยก
ข้ามไปนี่ไงสายเหลือบานเลย
ยกกาด
นี่ไงพี่
ได้
ได้ไหม
แต่ต้องมัดให้ติดข้างบนไว้นะ
นี่เขามีลูกเล่นนะ
ได้
อันนี้อันนี้จะไปอยู่ตรงนี้อันนี้อยู่ทางนี้
สนใจก็ติดต่อมาได้
พอป่ะใส่ให้ละ
ได้พอ
พอป่ะ
<coughs> แล้วเวลาเขาทอดออกเขาต้องยกออกมาไง
ใช่พี่
ต้องให้มันตลบมาได้
ก็นี่ไงก็จะเข้านี่
ได้ได้
เดี๋ยวหลบแดดกัน
แล้วเดี๋ยวสายน้ำมันกลับจะขึ้นนี่ขึ้นมุมนี้เข้า
สวยจัดเลย อ๋อ เจริญการช่าง
แล้วอีตัวนี้เดี๋ยว
ตัว
ให้มัน ออก ดูดูตรงนี้ด้วยมันได้
เขาตัดที่นี่ก็ได้พี่
ราคาเบาๆครับ สนใจก็ติดต่อมาได้
ไม่เอามาทีเดียว
ตัวนี้อะไรพี่
อาสไลด์หน้า
สไลด์
เอียงปีก
อืม
ตัวสไลด์หน้า
เวลาเวลาพื้นที่ไม่ไม่เท่ากันเนาะ
อ่าเวลารถมันเอียงอ่ะเราก็สไลด์กลับให้แขนมันตรงกัน
อืม ครับ
มันจะได้ไปต่อได้
อืม ตัวตัดถ้าถ้าเราจะยกออก เอาออกยังไงพี่
ก็ ขันน็อต
อ๋อ นี่
อ่า
สองตัว
อ่าขันน็อตฝั่งละสองตัวแล้วก็เอามีขาตั้งตั้งวางกับพื้นแล้วก็ถอยหลังรถออก
อืม อืม ครับ
อ่าแล้วเวลาเราจะใช้เราก็นี่เดินหน้าเข้าไปเกี่ยว
นี่
เนี่ยเป็นตะขอเนี่ยเอาหน้าเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็ไขน็อต
อ๋อ นี่ขอ ครับ
ใช้ได้เลย
อืม
สี่สี่สิบแปดสี่สิบแปดเก้าสิบเจ็ดสิบห้าใบ
โซ่ โซ่ก็ต้อง กี่ข้อพี่
เจ็ดสิบห้า
เท่ากัน
เท่ากัน
ตัวเดินอะไรนะพี่ ไฮดัส
ให้ได้ครับ
เป็นในของเก่านอกไหม
ของเก่านอกครับ ของเก่านอก
เขาเอามาจากไอตัวเดินแมคโครไหม ใช่ไหมพี่
ไม่ไม่อ่าตัวตัวตัวนี้น่าจะเป็นของไอ้พวกนี้แล้วไอ้รถเกษตร ของพวกรถเกษตรแล้ว
อืม ตัวนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่
อ่ะตัวนี้ประมาณ เบ็ดเสร็จเลยก็อยู่ประมาณไม่ถึงตัน แน่นอน เก้าร้อยกว่าเก้าร้อยกว่ามีแน่เพราะว่ามันเสริมไปเยอะ
ครับ
มันมันเพิ่มเติมไปเยอะ เพราะว่าตัดอย่างเดียวมันก็ แปดร้อยกว่า
ตัวนี้เป็นสายของอะไรพี่
อันนี้สาย
ฉีดยา
สายฉีดยาสามชั้นฟ้าแลบ ใช้กันทนทน
อืม กี่หุ่นครับพี่ ตัวนี้
สี่หุ่นครับ เอาไอ้รูนายสาม
ดูในสาม ตัวนี้ลูกค้าอยากได้แล้วพี่ โบ โบคู่
ใช่ ลูกค้าอยากได้
จัดให้
อยากให้
ราคาอัพขึ้นไหม
ไม่ส่วนมากไม่ได้อัพหรอกเราชอบอยู่แล้ว
อืม เราก็เสริมให้
เออเราเรามันสายเรามันสายชอบอยู่แล้วเออก็ต้องการก็บอก
ให้ลูกค้าไป อืม
แต่ถ้าเป็นคนมีอายุหน่อยนั่นหน่อยเขาก็ไม่เอากันเขาก็ธรรมดา เอออันนี้วัยวัยวัยรุ่นก็ต้องอย่างนี้แหละ
ครับ ดูคันนี้จะลูกใหญ่
ใช่
อันนี้จะลูกเล็ก
ใช่
แต่ว่าสเปคเครื่องนี่เท่ากันไหมพี่
สเปคเครื่องไม่เท่าครับตัวนี้ยี่สิบสี่ตัวนี้สามห้า
อ๋อ ตัวนี้ยี่สิบสี่แรง
ยี่สิบสี่แรงครับตัวนี้สามห้ายันมาครับ
ของ ของยันมา พวกคอท่ออะไรเราก็เดินเองหมด
เดินเองหมด
อืม คนไหนคนไหนเชื่อม
เนี่ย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 
อ๋อ คนนี้เหรอ
ใช่คนนี้เพื่อน
อืม ฝีมือเนี่ย
อ่าน้องชาย
ทำไมตรงนี้ไม่คมนะ
อันนี้ก็ช่างไฟ
อันนั้นช่างไฟช่างไฟ
อืม
ช่างไฟก็ หยุดเฉพาะวันอาทิตย์
ครับ
วันวันธรรมดา อยู่ร้าน
อืม รับ รับงานนอก
รับงาน ไอ้อะซ้ายมืออะซ้ายมือนะช่องที่สองหยิบแต่มาให้อาร์มติดนะแต่ลมอะ
ว่าแล้วงานนี้ยังไม่เสร็จเลยเอางานใหม่ให้อีกแล้ว
รู้ละอัดเต็มที่วันนี้ไม่ต้องห่วงหรอก
อันนี้มีแต่ลมด้วย
เอาแต่เนี่ยแต่ไฟฟ้าลมไฟฟ้า
อ๋อ
มอเตอร์
วันนี้ไม่ต้องรัดนะพี่อาร์เนี่ย
เอาไม่ต้องรัดไม่ต้องรัดเพราะว่ามันกระดกขึ้น
ใช่
ตัวนี้ถังคันนี้ใช่ไหมพี่
นู่นนู่นใช่อันนู้นอันนู้น
อ๋ออันนู้น
อ่า
นี่นะให้ดูถัง
เราหยุดเดี๋ยวไม่เจออะไรพี่
วัยรุ่นถังกลม ใส่คันนี้ครับ ได้ ได้เท่าไหร่ กี่ กี่ลิตร
ฮะ
ถังตัวนี้
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ ไม่ทำตู้แอร์โชว์บ้าง
โอ้โหทำแล้วเคยทำแล้วตอนนี้เน้นน้ำหนักเบากันหมดแล้วไม่มีใครเอาแล้วเนี่ยถอดลงไว้
ครับ
น้ำหนัก
พี่ สู้พัดลมไม่ได้เลยอะ
ให้ดูงานเขาหน่อย
เป่า เป่าไป
เอาเล่นเลยเหรอ ฮะ
ข้างหน้าด้านหลังเราจำไม่ได้หรอ
เนี่ยเส้นดำอะเส้นโน้ตริมโน้ต
มาชมงานเขาหน่อยครับ
ข้างนอกข้างนอกเลย
ตรงนี้ล่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างนอก
รับประกันงานเชื่อมนี่ครับ ซี โอ ทู หรือว่า อาร์กอน ช่าง ช่างชื่ออะไรนะคนเนี้ย
เบาครับ
ชื่อเปา ช่างเปา
เอาเมียเยอะครับ
นี่นะครับ ถ้า ถ้าไม่อยู่ก็คนนี้แหละครับ รับประกันไหมช่าง
รับประกันครับ
ตลอดชีพ
ตลอดชีพ
การผมก็เรียนไม่จบนะ
อันนี้ อันนี้อะไรช่าง กาดเหรอ
ครับกาดแหวกมาก
กาดแหวกข้าวครับ
มันไม่ได้ขึ้นสูงนี้นะ
อืม
อยู่ประมาณ
ครับ
เกะกะครับขึ้นไป
เป็นน็อต ตัวนี้
คัปเปอร์ใส่สลับกันนะ
ตั้ง ตั้งล้อนำ ตั้งโซ่ นี่ ให้ดู
นี่
มัน ตัวยัน ยันโซ่ ทางอู่เขาจะเน้นแบบนี้เลยนะครับ เขาทดลองมาเยอะแล้วครับ จะไม่ต้องใช้สปริงหรือว่าโชคละ เอาแบบนี้เลย นี่ครับ ตัวเดินใหญ่อยู่นะ
เราต้องลงใส่ copper รวมได้หรอ
สีสวยมากเลย
ได้
ได้เลยใช่ไหม
ครับ
อะไรวะ อะไรได้
อ๋อ ทำทำแบบที่ทำไม่ได้เลยใช่ไหม
ดูงานตรงนี้
อะไร
ตอนแรกที่ว่า copper ตัวเดียวเลย
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ระเบิด
ต้องเอาแบบนี้
ตัวนี้เป็น ยี่สิบสี่แรงนะ
ครับ
ตัวนี้
อีน้ำมันกลับปั๊มใบตัด
อ๋อ เดี๋ยวรอชมคันนี้ น่าจะโหดอยู่ว่าปั๊มใหญ่ นี่ครับ ปั๊มแยก ตัวนี้จะเป็นปั๊มแฝด
เอารุ่นเครื่องอะไรอ่ะ
ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ หรือว่าคอมเมนต์มาครับนี่ เอามาให้ชมครับนี่ช่างกำลังเร่งเลย ส่งลูกค้า น่าจะส่งพรุ่งนี้เลยครับ ที่ จังหวัดบุรีรัมย์สตึกครับอำเภอสตึก เจอกันได้ครับ สามระบบฉีดหว่านตัด อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับ
ผมแน่นอน